สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องพัดไปคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ เฮ้ย บรรยากาศร้อนมากที่นี่ประเทศเกาหลีใต้นะจ๊ะ ก็พัดไปก็เป็นแรงงาน EPS ที่สอบมานะจ๊ะ วันนี้กิจกรรมของพัดไปก็คือ ตัดต้นไทม์นะทุกคน อันนี้พัดไปจะให้ทุกคนดูว่าช่วงเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่ คืออากาศมันไม่ดีนะทุกคน คือหลังจากที่ว่ามันร้อน ร้อนมากเกินไป ทีนี้ฝนตกมามันก็เลยตาย ต้นไทม์ก็เลยตายเยอะ เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะมาเป็นเพื่อนพัดไปนะคะ มาช่วยกันตัดต้นไทม์ เป็นเพื่อนกับพัดไปเนาะ วันนี้พัดไปก็ห่อผัดกะเพรามากิน เดี๋ยวพัดไปจะกินผัดกะเพรากับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กบ้านนอกคนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพัดไปจะพาพี่ๆ ทุกคนตัดต้นไทม์กัน เราต้องตัดแบบนี้ ตัดกับแบบกำมือประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอามาใส่เรียงกันแบบนี้ค่ะ นี่ให้ได้แบบนี้ หนึ่งตะกร้านี่คือ 1 กิโลกรัม เขาจะเอาไปแยกอย่างประมาณนี้ นี่ ก็จะขายประมาณ 20-30 บาทนะทุกคนนะ เดี๋ยวกลับไปบ้านเราไปปลูกบ้าง ศึกษาหาความรู้ไว้นะคะทุกคน มาตัดกับพัดไปเลยนะ เดี๋ยวตอนเที่ยงพัดไปจะพาไปกินผัดกะเพรา ไปดูกันเลย กับเจ้ามังโก้เหมือนเดิมนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะ ร้อนต้องใส่ผ้าปิดหน้าด้วยนะทุกคน ด้านข้างนี่ก็จะเป็นสวนบักอึจ้ะพี่น้องจ๋า สวนบักอึของคุณตาคุณยายบ้านหลังนั้นนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ้านหลังหนึ่งคือบ้านเฮาเลย นี่ เห็นบ่จ๊ะ เพิ่นปลูกบักถั่ว ธัญพืชไว้กินหน้าหนาว เขียดน้อยหลายหลายทุกคน แต่ว่าพัดนั้นบ่กล้ากิน ย้านมันมีพิษเด้ บรรยากาศโดยรอบๆ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ๋า แบบนี้เลย นี่ พัดเองก็พูดไทยแหน่ พูดอีสานแหน่ ปะปนกันไปเพื่อความเข้าใจนะจ๊ะเนาะ ขออภัยในความที่บ่เข้าใจเด้อ พัดทำงานเป็นแรงงานถูกกฎหมายอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะจ๊ะเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนนะจ๊ะเด้อ กลัวทุกคนบ่เข้าใจนะจ๊ะ เอาพัดไปจะพาทุกคนเนี่ยเอาไปชั่ง นี่ที่เราได้เมื่อกี้นะ เราจะไปชั่งตรงนู้น เพราะว่าพัดไปเตรียมมาไว้แล้ว ก็จะตัดให้มันหมดนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาวแล้ว มันจะตายแล้วนะทุกคนนะ นี่ พัดไปจะชั่งก่อน ทำการชั่งให้ได้ 1 กิโล อันนี้พัดทำมาไว้สามตะกร้าแล้วนะทุกคนนะ เราต้องเคลียร์ปลั๊กก่อน เอาถุงมาใส่ ก่อนอื่นเราต้องแชร์ตาชั่งก่อนนะจ๊ะทุกคน ให้เป็นศูนย์ก่อน แล้วก็เอาตามที่เราตัดเนี่ย นี่ สวยไหมทุกคน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาวางเลย อันนี้มันกิโลกว่าๆ เราก็ต้องเอาออก ไม่ให้มันเกินกว่านี้ ประมาณ 1 กิโล 20 กรัม ประมาณนี้ เพราะตาชั่งมันมีทั้งอ่อนแล้วก็แข็งไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพัดจะเอาออกสักกรัมหนึ่งแล้วกัน โอเค ให้มันได้สัก 1 กิโล 50 กรัม นี่ทุกคน โอ้ย ตอนนี้ร้อนร้อน ไม่รู้บ้านเราร้อนเท่านี้หรือเปล่า แต่ว่า โอ้ ที่นี่ก็ 40 องศา 50 องศา ถ้าในเขานี่คือแบบ 45 องศา คือร้อนมาก แล้วก็จะพับถุง นี่ก็เหมือนเดิม เถ้าแก่ก็ไม่ค่อยมา มาแล้วก็สั่งแล้วก็ไป เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนผักเยอะ เขาก็ไปทำโรงงาน เราจะตัดฝั่งนี้อีกให้เสร็จนะคะทุกคนนะ ไปดูด้วยกัน หนึ่งกอก็จะได้ประมาณหนึ่งกำมือจ้า แบบนี้เลยแล้วก็เอาไปใส่ตะกร้า ดีแบบนี้ เรียงกัน สวยๆ โอเค อย่าพลาดจะตัดให้หมดเลย มาดูกันนะว่าจะได้กี่ปักเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันมาเริ่มเลยจ้า มาจ้า เที่ยงแล้ว ได้เวลากินข้าว กินข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า วันนี้ก็ได้ผัดกะเพราปลาหมึกแล้วก็ไส้อั่วโรยด้วยน้ำพริกน้ำปลานะจ๊ะ เอาทิชชู่ออกก่อน <laughs> มันร้อน มาจ้า มากินข้าวกับพัดไปในช่วงเที่ยงนะ วันนี้ชวนมาทำงานด้วยกัน เป็นยังไงบ้าง อากาศร้อนวันนี้น่ะ กินกะเพราไข่ดาวนะจ๊ะ ต่างแดนบ้านเราแบบนี้อร่อยสุด ถ้าซื้อจานนี้ก็ประมาณสัก 30,000 วอนนะ ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน ถ้าเราทำเองไม่แพง โอ้ แมลง แมลงทุกคน ช่วงนี้ผึ้งเยอะ มาจ้า กะเพราเห็นปะ มาเด้อ อร่อยมาก ห่อใส่กล่องมาแต่บ้าน โอ้ย อะไรกัน เราดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศร้อน ดื่มน้ำเปล่านี่คืออร่อยสุดละ ไม่รู้จะได้ยินไหม เพราะว่าพัดไม่ได้เอาไมค์มาวันนี้ พัดลืม กะเพรา แซ่บๆ คือเก่าจ้ะ ไข่สุกๆ ดิบๆ นะ เพราะว่าบ้านเขาปลอดภัยกว่าบ้านเราอยู่นะ แล้วแต่คนชอบละมั้ง ไส้อั่วก็มี เป็นก้นเหนือ เป็นก้นเหนือ ธรรมชาติ แตงกวา อะไรกัน อันนี้เป็นมะนาว ตอนแรกมันจะตายแล้วทุกคน แต่ว่าเอามาใส่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย งอกแล้ว ตอนแรกเถ้าแก่เขาเอามา เพราะมันจะทิ้ง เขาจะทิ้ง ก็เลยไปเอามาฟื้นชีพขึ้นมา สวยไหม ลูกดกดีนะ <laughs> ตอนแรกมันเหี่ยวเฉาแล้ว มันเหลืองแล้ว ก็เลยเอามาเข้าร่ม แล้วก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ย ใส่ดินให้ใหม่ นางก็เลยฟื้น แล้วก็สองต้นที่อยู่ข้างนอกก็คือ เอาไม่ทันทุกคน มันโรยก่อน ก็ได้คืนมา สี่ต้น อีกสองต้นเอาไม่ทัน เขาซื้อมาแล้ว เขาไม่ค่อยดูแล เขาปล่อยทิ้งขว้างอ่ะ เราเสียดายก็เลยเอาเขามาชุบชีวิต เห็นไหม ฟื้นเลย มีกี่ลูกไหมเนี่ย ไม่ได้นับ แต่ว่าสุดยอดเลย ขนาดโดนน้ำแข็งกัด โดนอะไรกัดนะเนี่ย มะนาวเลมอนสีเหลืองๆ อะ วันนี้ฝนไม่ตกเลยทุกคน ค่อนข้างร้อนอ่ะ เดี๋ยวพัดให้ดูว่ามันร้อนขนาดไหน ร้อนเลยอ่ะ <laughs> คือมันร้อนมากๆ ไม่ใช่ร้อนแบบบ้านเรา แต่มันร้อนแบบ เรียกอะไรอ่ะ ร้อนชื้นๆ ร้อนแบบ ไม่ได้ร้อนแห้งเหมือนบ้านเรานะทุกคน แต่ว่าแบบก็มีความเย็นอยู่ แต่เฉพาะในร่มไม้นะ ข้างนอกก็คือแบบร้อนมาก เวลาหนาวก็หนาวมากนะบ้านเนี้ย แต่การเกษตรบ้านเขาดีตรงที่ว่า เขาปลูกอะไรก็ได้ขายนะทุกคน อร่อย ข้าวนอกบ้าน ไส้อั่ว อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า ก็เป็นตอนเช้าๆ พัดไปทำงาน แล้วก็ตอนบ่ายก็ทำอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้คือพัดเอามาถ่ายทำที่สวนของพัดด้วย แล้วก็บางทีพัดก็กินอยู่ที่หลังห้องนะทุกคน ก็คือยามว่างๆ เราก็ทำคลิปเก็บไว้ดูเองบ้าง เราได้ประสบการณ์อะไรจากตรงนี้นะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจพัดไป แล้วก็พี่ๆที่ติดตามพัดด้วย ที่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย คลิปหน้าเดี๋ยวพัดมีอะไรมาให้ใหม่ๆ มาให้ดูก็อย่าลืมติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปกับน้องมะนาว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
Let's go.